เมนูแกงส้มเป็นเมนูเพื่อสุขภาพที่คุณแม่โปรดปรานมากค่ะ เดี๋ยวนี้การทำแกงส้มก็ไม่ใช่เรื่องยากนะคะ เพราะเรามีน้ำแกงส้มปรุงสำเร็จตราครัวบึงบอนค่ะ เป็นสูตรของร้านอาหารร้านดัง ที่ได้ชื่อว่าเป็นร้านที่ทำแปะซะแกงส้มเจ้าแรกๆของประเทศไทยเลยทีเดียวค่ะ ขั้นตอนในการทำก็ง่ายๆ แค่เปิดขวด อุ่นน้ำให้เดือด ใส่ผักและใส่เนื้อ รอจนเดือดอีกครั้ง แค่นี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ เพราะอร่อยแบบไม่ต้องปรุงเพิ่มแล้วค่ะ สำหรับคนที่ทำอาหารไม่เก่ง แค่มีน้ำแกงส้มปรุงสำเร็จครัวบึงบอน การทำแกงส้มก็กลายเป็นเรื่องง่ายๆที่ทำทีไรก็อร่อยทุกครั้งเลยค่ะ เมนูเพื่อสุขภาพแบบนี้ต้องดูว่าชิมแล้วเป็นยังไงบ้าง
อร่อยนะ
น้ำแกงส้มครัวบึงบอน อร่อยเหมือนมีเชฟภัตตาคารมาทำให้ทานที่บ้านเลยค่ะ